แนะนำตัวก่อนนะคะเพราะเห็นหน้าติดตาปิดทุกอย่างทุกส่วนของร่างกายปิ๋มซีโฟร์ค่ะ
ครับผม ผมบดินทร์ดุกครับอืม
นะคะ วันนี้เราอยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเข
พระศรีมหาธาตุบางเขนนะ
นคือเราเห็นตามภาพข่าวนะคะ
อือฮึ
ว่ามีคนที่มารอตรวจโควิด
ครับ
เยอะแยะเลยนะคะ
อืม
แล้ววันก่อนปิ๋มก็มาแล้วแบบว่าฝนตกหนักมาก
อือฮึ ฝนตก นะครับ
แล้วทีนี้ผู้คนก็มานั่งรอทุกอย่างที่ทุกคนเห็นในโซเชียลในภาพข่าวอะค่ะฝนตกแค่ไหนเขาก็ไม่ยอมลุกเพราะ
อะฮะ ใช่ครับเพราะว่าเขารอคิวไงใช่ไหม
ถ้าเกิดลุกปุ๊บเสียที่เสียคิว
เสีย ม้าเลยลูกเสียม้าเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบ ตากแดดตากฝนตกยุงรอเราก็เลย
ครับ
มันจี๊ดในหัวใจคนไทยด้วยกัน
อืมเห็นแล้วสงสาร
ใช่ค่ะ แล้วก็ เรามาวันนี้เราไม่ได้มากันแค่2คนนะคะเราเป็นตัวแทนของ
ครับ
สายบุญอีกหลาย ๆท่านที่ไม่มาขอบคุณคุณสุภาพรแสงทองด้วยนะคะ
ครับ อา ครับขอบคุณน้องสุมาก
นางเอก
อา
ยังไงก็เป็นนางเอกอยู่วันยังค่ำเหมือนพี่ดุ๊กพระเอกยังไงก็เป็นพระเอกนี่อยากจะให้เห็น
ใช่ไหมอืม <laughs>
พี่ๆทีมงานที่มาดูแลพวกเราอยู่ที่นี่
ครับ
นี่พี่ดุ๊กบดินทร์ดุ๊กนี่คุณวิ่งมาโอ้โหจริงเหรอจริงเหรอ แสดงว่าพี่คนนั้นเขาเป็นวัยรุ่น
จริงๆ จริงๆตัวปลอมมองไม่เห็น
<laughs> จริงพี่
<laughs> นะ
เขาบอกแสดงว่าพี่คนนั้นเขาเป็นวัยรุ่นนะคะ
ก็ เออก็เป็นเจ้าหน้าที่จากเขตบางเขนนะครับมาช่วยเหลือมาดูแลเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ดูแลความเรียบร้อยของทุกคนแล้วก็รวมถึงเราด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อา ครับ ครับ อืม
แล้วก็นอกจากน้องสุภาพรแสงทองก็จะมีมาดามกบนะคะผู้จัดละครที่ฝากสตุ้งสตางค์มาฝากซื้อของไปด้วยนะอยากทำบุญ
ครับมีใครอีก อา ครับ อะฮะ อา
นะคะ
ร่วมบุญกันนะครับ
แล้วก็แม่เอมมี่นะคะคุณนักคุณน้อยปีกนะคะ
อือฮึ
ที่ฝากสตุ้งสตางค์มาซื้อข้าวซื้อของนะคะเป็นก็พยายามทำเต็มที่
ครับ อา ครับ
อย่างที่ทุกคนตั้งใจนะคะ
อา
จริงๆอยากได้น้ำมาเยอะกว่านี้
จ้ะ แต่ปรากฏว่าที่นี่มีเยอะมาก
แต่เรามองไปเห็นแล้ว ใช่มีหลายๆคนมา
เพราะที่นี่ก็มีคนที่อยากมาร่วมบุญนะครับก็มา
เยอะ
ร่วมบริจาคของ
ค่ะ
ทั้งของกินของใช้หน้ากงหน้ากากเห็นปิ่มก็เอาหน้ากากมาด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวเอาหน้ากากมาด้วยเป็นขายนะ
เออ นะ
นี่เป็นขายหน้ากากนะ
ปกติขายแต่อันนี้เอามาแจก
ปกติขายแต่อันนี้มาแจกนะจ๊ะ
อืมอืม
ขายเลยนะ3แพ็ค100แพ็คละ35 บาทแต่วันนี้เอามาแจก
<laughs> ไม่ใช่อันนี้เอามาแจก <chuckles> เออครับ
เอามาแจกจ้ะ
ก็อยากจะบอกนะครับว่าตอนนี้เป็นจุดที่ เป็นจุดที่ตรวจโควิดฟรีนะครับที่ทาง
ค่ะ
รัฐบาลเขาจัดไว้ให้
ค่ะค่ะ
ตอนนี้มีประมาณ 7-8 จุดละ
ค่ะ
นอกจากวัดพระศรีแล้วก็มีจุดอื่นๆในกรุงเทพอีกมากมาย
ค่ะ
นะครับ ก็ไปกระจายกระจายกัน ไม่ต้องมาออที่นี่ที่เดียว เพราะที่เนี่ยวันหนึ่งเขารับได้แค่ 900 คนเท่านั้นนะครับ
อืม
บางคนมาแล้วก็เป็นคิวที่ 901 902 หรือเป็นพันเนี่ยก็คือทำอะไรไม่ได้ก็ต้องกลับบ้าน บางคนพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกมาถึง 3 ครั้งนะกว่าจะได้คิวตรวจนะ
อืม
น่าสงสารมาก
แล้ววันนี้โชคดีมากปกติฝนจะตกมากรอบๆพื้นที่นี้ฝนตกหนักเลยแต่ตรงนี้ไม่
นะครับ อา ไม่ตก
ตกอยู่ที่เดียวแสดงว่าเราไปที่ไหนแล้งที่นั่น
อื ม <laughs> ไม่ใช่
นี่ขนมวันนี้นะ
<laughs> มีอะไรมาบ้าง
ตั้งใจมากตั้งใจมากเป็นเบเกอรี่ไปเหมาเขามาเจ้านี้เป็นเจ้าที่อร่อยมากแล้วก็ทำวันต่อวันเตาอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำอยู่ตรงนี้เลย
อา อะ เหมาเลย อืม อื
นะคะนี่นะคะอร่อยอร่อยแน่นอนปกติเขาจะไม่เขียนหรอกคำว่าไก่แต่เราก็ไปบรรจงสร้าง
ม อือฮึ อือฮึ
เขียนเองเพราะว่าเผื่อคนไหนที่ไม่ทานหมูทานหมูหยองทานอะไรอย่างเงี้ยเป็นอิสลามอย่างเงี้ยก็นี่แล้วก็อันนั้นคือเจ้า
อาเผื่อเป็นอิสลามเป็นอะไรนะ อันนี้ ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบเป็นเจ้าที่ ไม่อมน้ำมันแล้วก็ใช้เปลี่ยนน้ำมันตลอดเวลาแล้วเขาทอดใหม่
อือฮึ
ใหม่ทุกวัน
นี่ตกลงมาบริจาคหรือมาขาย
มา <laughs> โฆษณาเปล่าเราอยากจะบอกว่าเราอ่ะ
คัดสรรในสิ่งที่ดีมานะครับ
คัดสรรแล้ว แล้วก็
ข้าวต้มมัด
ไปซื้ออันนี้แล้วเหลือไปเห็นคุณยายนั่งอยู่เอ้ายาย
อา อา
เอาข้าวต้มมัดมาฝากดีกว่าเผื่อจะได้อิ่มๆอะไรอย่างนี้นะคะ
อา อาใช่ๆๆเหมาเลย
บอกยายไม่ต้องขายแล้วกลับบ้านไปเหมาเท่าไหร่
<laughs>
ยายก็นับไปนับมายายงง เท่าไหร่ยายเอาไป300 นะบอกน่าจะตรงนี้ให้ยายไปเลยนะคะแล้วก็มี
อาให้ยายไปเลย อืม
แม่ค้าที่ตลาดมารวยฝากขนมมาทำบุญด้วย
อ๋อฝากมาร่วมบุญด้วย
ใช่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นะครับขอบคุณทุกๆคนเลย
แจกฟรีนะคะแล้วก็ส่งน้ำใจให้คนไทยสู้ๆนะคะ
ครับผม
ความห่วงใยนี้ทั้งหมดนี้นะคะมาจากคุณสุภาพรนี่เลยชื่อนี้ใหญ่โตมโหฬารคุณสุภาพรแสงทอ
อือฮึ อืมเส้นเปล่าเนี่ยชื่อตัวใหญ่มาก
งนะคะคุณบดินทร์ดุ๊กค่ะมาดามเป็ดผู้จัดละครนะคะปิ๋มแล้วก็น้องเงินชัยวัฒน์แล้วก็
<laughs> ครับผม
คุณแม่เอมมี่นะคะขอบคุณมากๆเลยโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุค่ะ
สาธุครับนะครับก็อย่าลืมนะ ก็ถ้ามีเวลาหรือว่าสะดวกก็มาร่วมกันนะครับก็มาช่วยเหลือกันนะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องคนไทยตอนนี้ก็อยู่ในวิกฤตเดียวกันหมดเลยนะครับ
จะบอกว่า มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงพี่
เนาะเป็นภาพที่เห็นแล้วสะท้อนใจมากนะ
คือ มันเหมือนแบบทุกคนต้อง เหมือนกำลังจะจมน้ำอ่ะ
ใช่กระเสือกกระสน
ต้องหาขอนไม้เองอ่ะ
หาเองด้วย
ดิ้นรน
โอ้ยอย่าพูดเดี๋ยวของขึ้น <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปแจกของกัน
เฮ้ย ไปขนของ เนี่ยคนเริ่มมาเยอะแล้วไป
นะครับ
ไม่ต้องกังวลนะครับว่าท่านจะถูก แย่งคิวนะครับ เชิญได้เลยนะครับ โบสถ์มีที่พักอยู่ แล้วก็ต้องการอาหารเครื่องดื่มก็ฝั่งโต๊ะประชาชนได้เลยแจงไม่ต้องอยู่กันแบบมืดๆแล้ว
สวัสดีค่ะ ข้าวเกรียบไว้ข้าวต้มมัด
ก็ต้องขอบคุณผอ.เขตบางเขนด้วยนะครับ
นะครับ
ที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในวันนี้
ป้ามองไม่เห็นมีไส้กรอกตรงไหนบ้าง
ไก่ฮะเป็นไก่ครับ
โอ เคขอบคุณค่ะลูกกินเช้า
ครับ
สู้ๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณมาก
ไปเถอะลูกขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นไส้
เป็นไก่ก็มีครับอันนี้ไก่
คนนี้พระเอกนะเนี่ยบดินทร์ดุ๊กนะเนี่ย
อันนี้อะไรก็เก็บ
อันนั้นอะไร
เนี่ยคนเนี้ยบดินทร์ดุ๊ก
อันนี้อะไรจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
หนู
ชื่อนะนี่นางเอกเอาอย่าง
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางโน้นนะคะ ที่คอยดูแลพวกเราอำนวยความสะดวกให้พวกเราตลอดขอบคุณนะคะ เอาอีกไหมคะข้าวต้มมัดข้าวเกรียบป้าแซ่บเด้ ข้าวเกรียบอร่อยนะข้าวเกรียบอร่อยนะ อร่อยนะจ๊ะ ดีค่ะปาซีโฟค่ะบดินดุกค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้าวต้มมัดเด้อ บลูเบอร์รี่อร่อยเด้ บลูเบอร์รี่อร่อยนะเก็บไว้กินตอนเช้าค่ะ ข้าวต้มมัดก็มีนะคะ
มานะครับจากคุณปิ๋มซีโฟร์กับคุณดินลุกครับ
ครับ
ครับ
มาคนเดียวเหรอคะ
พอดี น่าจะ พี่ขนมไหมครับ
แล้วเดี๋ยวไปอีกรอบเดี๋ยวรอคนมาอีกเดี๋ยวไปอีกค่ะ
ข้าวต้มมัดครับขนมครับน้ำยากันยุง
แมสค่ะ
หน้ากากทิชชู่
อย่ากินยากันยุงแล้วกัน
โอเค เดี๋ยวเราจะ drop ของฝากน้องๆดูแลไว้ตรงนี้นะคะน้องๆเขาจะอยู่ถึงกี่โมง
อยู่ในของหมดเลยครับ
อยู่จนของหมดนะคะเดี๋ยวเราจะฝากน้องๆเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเรารีบไปนอนดีกว่า ไม่ใช่ก็เรียบร้อยเขา ที่น้องที่มาเขานอนกันแล้ว
เขานอนแล้ว
นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ของมาฝากน้องๆไว้ตรงนี้ตอนนี้อะไร
น้องๆเขาก็เป็นทีมจิตอาสาเหมือนกันนะครับ
จิตอาสาเหมือนกัน เอาไปเลยค่ะ
เชิญเลยครับเอาเลยเอาเลย
ไปเลยค่ะโอเค บ๊ายบายกลับก่อน
นะครับ เจอกันครับ